สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เรายังมาคุยนะครับในเรื่องเกี่ยวผลของการศึกษางาน ของหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาตินะครับบมช.นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่นที่14นะครับในหัวข้อเรื่อง EUROPEAN Green Deal ความท้าทายหรือโอกาสสำหรับประเทศไทยนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรตินะครับจากคุณพริ้วแพรชุมรุมนะครับผู้อำนวยการสำนัก เจรจาการค้าบริการและการลงทุนกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดร.เด่นชัย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
ครับผมขออนุญาตรบกวนสอบถามคุณพริ้วแพรนิดนึงอะฮะว่าในหัวข้อเนี่ยที่กลุ่มเลือกมาเนี่ย ในเรื่องเกี่ยวกับ EUROPEAN Green Deal ความท้าทายหรือโอกาสเนี่ยสำหรับประเทศไทยเนี่ยทำไมเนี่ยที่ กลุ่มเนี่ยถึงมองหัวข้อนี้แล้วก็เลือกมาทำงานในเรื่องเกี่ยวผลงานของการศึกษานี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ จริงๆเราต้องเรียนว่าการที่เราไปเรียนหลักสูตรบมช.อะค่ะ จริงๆแล้ว ต้องบอกว่าภัยคุกคามสมัยใหม่นะคะ มันอาจจะแบ่งได้เป็น2ส่วน ภัยคุกคามแบบดั้งเดิมนะคะ อาจจะเป็นทางทหาร แต่จริงๆแล้วภัยคุกคามสมัยใหม่คือปัจจัยอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อาจจะมีทั้งโรคระบาด หรือว่าเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ เรื่องของนโยบายของสหภาพยุโรปอะค่ะ เรียกสั้นๆว่า EU เนี่ย คือก็คิดว่าทางกลุ่มอะค่ะ
ครับ
ก็มองว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายของประเทศคู่ค้าสำคัญของประเทศไทยเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อประเทศไทยและประเทศอื่นๆ ซึ่งเป็นคู่ค้ากับ EU เนี่ยนะคะ อย่างมีนัยยะสำคัญ เราก็เลยสนใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรื่องของนโยบายที่เขาใช้ในบ้านเขาเนี่ยแต่จริงๆแล้วมีผลกระทบกับบ้านเราด้วยนะคะ
ครับ เหรอ คือทำไม แล้วมันมีห่วงโซ่หรือความเกี่ยวโยงเนี่ยที่มีผลกระทบ กับประเทศไทยยังไงฮะ
ค่ะ ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วนโยบายของEUROPEAN Green Deal นะคะ เป็นเรื่องของสหภาพยุโรปเนี่ยมันเกิดจากประธานคณะกรรมาธิการ
ครับ
ใหญ่นะคะ คุณเออร์ซูล่าเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมาดำรงตำแหน่งซึ่งมันเวียนตาม member นะคะ ตามสมาชิก
ครับ
27 ประเทศเนี่ยรอบนี้เป็นของคุณเออร์ซูล่าเนี่ยประมาณ 2562 ถึง 2567 นะคะ ซึ่งถามว่าเขาชูธงเรื่องของการเป็นกลางทางคาร์บอนค่ะดร.
อืม
คือว่าจะทำยังไงที่จะต่อสู้กับสภาพภูมิอากาศนะคะโลกร้อนนะคะวันนี้สหภาพยุโรปต้องบอกเลยว่าให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องที่เป็นเรื่องของธรรมชาติค่อนข้างมากนะคะ
ครับ
ถามว่าสิ่งที่พริ้วคิดว่าสหภาพยุโรปหรือ EU เนี่ยเขาทำแบบจริงจังคือว่าทำทั้งระบบทำทั้งประเทศ
อืม
ทุกประเทศสมาชิกต้องทำนะคะในขณะเดียวกันใครก็ตามที่จะขายของกับเขาเนี่ยก็ต้องทำด้วยนะคะคือถามว่าเขาไม่ได้ดูแลเฉพาะในประเทศเขาแต่สิ่งที่เขากำลังจะทำเนี่ยมันข้าม Beyond Border ออกมาด้วยนะคะ นั่นก็เลยเป็นที่มาเพราะว่าเราเองก็ค้าขายกับ EU เยอะนะคะจริงๆมี
ครับ
EU เองเขาก็เป็นประมาณคู่ค้า ถ้าจำไม่ผิดลำดับที่5นะคะ แล้วก็เป็นนักลงทุนลำดับที่4ในประเทศไทยนะคะ
อืม
เราเองก็ค้าขายกับเขาเยอะ
ครับ
เกินดุลในตลาดนี้ด้วยนะคะ ถามว่าข้าวของที่เราส่งไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ดีเนี่ยนะคะ มันจริงๆแล้วเราเนี่ยอยู่ในห่วงโซ่อุปทาน ของโลกและที่สำคัญก็คือห่วงโซ่อุปทานที่เป็นของอาเซียนนะคะจริงๆต้องบอกว่าฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะส่งของอะไรไปขายในตลาดเขาเนี่ยคิดว่ามันก็
อืม ครับ
มีความเชื่อมโยงในมุมของนโยบาย มีความเชื่อมโยงในเรื่องของมาตรฐานนะคะต่างๆว่าเราต้องทำให้ได้ตามตลาดที่ผู้ซื้อต้องการ อันนั้นนะคะเลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมนโยบายตรงนี้มันจะมากระทบกับการส่งออกของประเทศไทยหรือเปล่า
อืม คือสาเหตุของเขาเนี่ยเหมือนกับว่านโยบายเขาเนี่ยเขาต้องมันมีปัญหาในเรื่อง climate change หรือเปล่าครับ ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นนโยบายในเชิงในเรื่องเกี่ยวกับการห่วงในเรื่องเกี่ยวกับในการโลกเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งการตรงเนี้ยมันก็เลยมีผลกระทบเนี่ยต่อการเป็นอยู่ของคน
ใช่เลยค่ะ จริงๆเราต้องบอกว่าเรื่องของสภาพภูมิอากาศเนี่ยคงไม่ได้แปลว่าบ้านเรารักโลกอยู่บ้านเดียวประเทศเดียวแล้วทุกอย่าง
ครับ
มันจะดีใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของcollective
ใช่
ก็คือว่าทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยทั้งโลกอะต้องร่วมมือกัน แต่ถามว่าเราเชื่อเลยว่าทุกคนต้องสังเกตเห็นว่าความเข้มข้นมาตรการกฎหมายหรือว่าสิ่งที่เราเป็นแคมเปญการรณรงค์เนี่ยมันไม่เท่ากันในแต่ละประเทศ
อืม
แต่ว่าในของ EU นี้ต้องบอกว่าเข้มข้นทุกเม็ดจริงๆนะคะ เพราะว่าไล่มาตั้งแต่รัฐธรรมนูญนะคะ ไล่มาตั้งแต่กฎหมายด้วยความที่เป็นmember state 27 ประเทศเนี่ยทุกคนต้องทำตาม
อืม
กฎหมายต้องล้อกันหมดเป็นในทิศทางเดียวกัน แต่ต้องเรียนว่าด้วยความที่กฎหมายชัดเจน ทิศทางวิสัยทัศน์ตรงนี้ชัดเจน เช่นออกประกาศมาว่าปี 2050 อย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณ 2593 เนี่ยจะต้องเป็น carbon neutral หรือต้องมีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญ คือการพูดง่ายว่าการใช้คาร์บอนในสหภาพยุโรปทั้งหมดจะต้องลดลงให้ได้
ครับ
ฉะนั้นนโยบายมันจะกระทบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนส่งก็ดี
อืม
เรื่องภาคการผลิตก็ดี อุตสาหกรรม พลังงาน ทุกอย่างไปหมดนะคะ ฉะนั้นถามว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงขับเคลื่อนนโยบายตรงนี้ได้อย่างไร แต่จะว่าทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอีกส่วนหนึ่งด้วย
อืม
คือไม่ใช่เฉพาะด้าน supply side อย่างเดียว ด้านอุปทาน แต่มันเป็นด้านอุปสงค์ด้วย ก็คือด้านของผู้บริโภคนะคะ
ครับ
ว่า ไม่ใช่ว่าเรารักโลก <laughs> แต่ทำออกมาแล้วขายไม่ได้นะคะ ก็จริงๆแล้วมันจะต้องมีเรื่องของความรู้ของผู้บริโภค เรื่องของตลาดที่ตอบสนองกับเทรนด์พวกนี้ด้วยนะคะ
อา
ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตลาดสหภาพยุโรปจริงๆไม่ใช่เพิ่งมาเป็นกระแสช่วงนี้นะคะ จริงๆก็เป็นตลาดเนี่ยเป็นตลาดเรื่องของออร์แกนิก เรื่องของ
ครับ
อินทรีย์มานานแล้วนะคะอย่างที่เรา
อืม
ถ้าเกิดผู้ประกอบการไทยคนไหนที่สามารถทำมาตรฐานพวกนี้ได้เนี่ยคุณก็จะได้ในราคาที่สูงขึ้นนะคะก็เป็นมูลค่าเพิ่ม
อืม
นะคะแล้วก็ผู้บริโภคก็ยินดีที่จะจ่ายของแพงเพื่อที่จะได้สุขภาพที่ดีนะคะอันนี้ก็เป็น หลักของภาคการตลาด
คือก็เป็นตลาดที่ขายของได้ราคาแพงขึ้นคู่แข่งน้อยราย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้ใจผลของการศึกษาเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้ปัญหา climate change เนี่ยในหน้าสไลด์ที่เป็นกลมๆเนี่ยที่แบ่งเป็นเนี่ย area 1 2 3 4
ใช่
จนถึง8เนี่ยมันคืออะไรฮะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าอันเนี้ยค่ะคือภาพรวมยุทธศาสตร์ของสหภาพยุโรปของ EU
อ๋อ ครับ
จริงๆแล้วอยากจะเล่าคร่าวๆว่าอย่างอันแรกเนี่ยเขาดูเรื่องยุทธศาสตร์การบริหารจัดการสภาพภูมิอากาศของเขานั่นก็คืออย่างที่บอกว่ามีเป้าหมายว่าจะต้องลดให้ได้ฉะนั้นในการที่กำหนดเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเนี่ย มันจะต้องปูพรมในทุก sector ฉะนั้น
อืม
เขาก็ต้องมีกฎหมายออกมาล้อออกมาเป็นลำดับชั้นนะคะ
ครับ
มากมายเลยว่าในแต่ละ sector ภาคการผลิตเนี่ยคุณจะต้องมีการสัดส่วนการลดคาร์บอนอย่างไรซึ่ง
อืม
มันจะต้องนำมาซึ่งเทคโนโลยีของแต่ละภาคอุตสาหกรรมว่าคุณจะมีการลดการปรับหรือจะต้องปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอะไรพวกนั้นด้วยนะคะพอถามว่ามาเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์เรื่องการจัดการหรือจัดหาพวกพลังงานสะอาดถามว่าพอดูมิติเรื่องพลังงานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณมีพลังงานสะอาดนะแต่มันจะต้องประหยัดแล้วก็ปลอดภัยเพราะจริงๆแล้วพลังงานเป็นอะไรที่ทุกคนต้องใช้ประจำวันนะคะ
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าการใช้พลังงานในที่นี้มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของรถหรืออะไรเท่านั้นแต่พูดถึงเรื่องตึกด้วยอย่างตึกที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันควรจะประหยัดไฟคือใช้แสงธรรมชาติได้ไหมหรือว่าลดการใช้พลังงานต่างๆซึ่งตอนนี้มันเป็นเทรนด์มากเลยค่ะดร.เด่นชัยว่า
อืม
แม้กระทั่งวัสดุที่ใช้หรือว่าเทคโนโลยีที่มาช่วยจับอะจริงๆแล้วในประเทศไทยพิวก็คิดว่า มีบางบริษัทซึ่งชูธงเรื่องพวกนี้ซึ่งถามว่าการที่เราเข้าไปอยู่ในคอนโดสมัยใหม่ที่มันไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์24ชั่วโมงแบบ
ครับ อืม
บางที่นะคะคือบางที่เขาก็จะมีเรื่องของการ circulation ของอากาศหรือว่าการใช้วัสดุที่สามารถให้อากาศผ่านเข้ามาหรือมีเรื่องของแสงเรื่องของอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้ของ
อืม
EU จะมีการปรับปรุงตึกพวกนี้หมดเลยซึ่งถามว่า แค่เรื่องพลังงานเนี่ยเขามองไปจนถึงเรื่อง sector ก่อสร้างรวมไปถึงว่าเอ้ยต่อไปถ้าเกิดมีการปรับปรุงอาคารพวกนี้ให้มันเป็น
โอ้
energy saving ขึ้นมาเนี่ยมันจะนำไปสู่การจ้างงานในภาคก่อสร้างด้วยนะคือเขามองเป็นช็อตๆๆเลยนะคะ
ซึ่งเป็นวงจรเลยตั้งแต่ที่บอกเป็น area 1ถึง area 8แล้วสุดท้ายก็กลับมาเหมือนเป็น
ใช่
cycle เลย
เป็น cycle ก็กลับมาที่ตัวเราก็คือ
อืม
well being ของเราเองนี่แหละในฐานะที่เราเป็นคนที่อยู่ในตึกนั้นหรือเป็นคนที่ทำงานในตึกนั้น
อืม
ถามว่าเราเองก็ไม่ต้องมานั่งอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาเรื่องของสุขภาพเรื่องอะไรด้วยแต่พอเขาขยับมาเรื่องของอุตสาหกรรมอย่างที่เรียนนะคะว่าจริงๆแล้วกลุ่มที่ก่อให้เกิดคาร์บอนมากๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมด้วย
ครับ อืม
ฉะนั้นเขาก็จะออกยุทธศาสตร์เลยว่าเป็นยุทธศาสตร์แบบ industrial strategy ออกมาเนี่ยเพื่อที่จะขับเคลื่อน มุ่งถามว่าคุณจะไปได้ยังไงขับเคลื่อนไปสู่การเป็นแบบคาร์บอนต่ำคุณต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามา
ครับ
มีการลงทุนใหม่นะทำเป็นปรับเป็นเรื่องของ circular มีเรื่องของยกตัวอย่างเช่นอุตสาหกรรมที่ pollution เยอะๆ เช่นเหล็กอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
อืม
แบบ clean steel เป็นยุทธศาสตร์ผลิตเหล็กที่สะอาดนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยการที่สหภาพยุโรปเนี่ยใช้มาตรการเหล่านี้แน่นอนเป็นเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมองเหมือนกันว่าเขาจะให้ผู้ประกอบการเขาแข่งขันได้ยังไงจริงๆแล้วมันมีมาตรการตัวหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าท่านที่ติดตามการค้าระหว่างประเทศน่าจะเคยได้ยินเรียกว่า
ครับ
Carbon Border Adjustment Mechanism หรือเรียกสั้นๆว่า CBAM เนี่ยนะคะมันก็จะเป็น มาตรการที่ออกมาว่าในกรณีที่เหล็กส่งออกจากประเทศอื่นไปขายใน EU เนี่ย คุณไม่ได้มีมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมเลยคุณก็จะขายในต้นทุนที่ต่ำใช่ไหมคะก็จะทำให้ผู้ผลิต
ครับ
EU อาจจะได้รับผลกระทบตรง CBAM เนี่ยแหละค่ะเขาจะเป็นกลไกเก็บภาษีคาร์บอนคือพูดง่ายๆว่าถ้าเรา ผลิตเหล็กแล้วส่งไปขายที่บ้านเขาแต่เราไม่ได้มีมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมที่เทียบเท่า EU เนี่ยเขาจะมีวิธีคำนวณแล้วเขาจะมาเก็บภาษี on top นั่นก็คือว่าเป็นต้นทุนนั่นแหละเพราะว่าเพื่อที่จะให้ผู้
อืม
การแข่งขันนะพูดง่ายว่ารักษาขีดความสามารถในการแข่งขันของภายในประเทศด้วย คราวนี้มีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจคือเรื่องขนส่งนะคะเวลาที่เขาบอกว่า
ครับ
จะต้องปรับเปลี่ยนไปสู่การขนส่งที่ยั่งยืนแล้วก็เป็นเหมือน smart transportation mobility พวกนี้นะคะ มียุทธศาสตร์ออกมามากมายนะคะถามว่า
อืม
แน่นอนจะต้องลดการพึ่งพาพลังงานฟอสซิลทั้งหลายนะคะใช้พวกพลังงานทดแทนมีการปรับปรุง วิธีการต่างๆคือว่าง่ายว่าเอาระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเยอะมากนะคะ
ครับ
ในขณะเดียวกันที่เป็นอีก sector หนึ่งซึ่งพี่คิดว่าสำคัญกับประเทศไทยก็คือเรื่องของอาหาร ถามว่าเอ๊ะอาหารเกี่ยวอะไรนะคะจริงๆแล้ว
อืม
EU เนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับเรื่องมาตรฐานอาหารความปลอดภัยนะถ้าใครเป็นผู้ผลิตผู้ส่งออกไปตลาด EU ก็จะทราบว่ามีมาตรการมาตรฐานมากมายที่เกี่ยวข้องกับสุขอนามัยนะคะถามว่าการที่เราจะปลูก พืชนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็จะต้องดูแล้วว่าเป็นพืชที่บริโภคและปลอดภัยหรือเปล่านะคะเวลาที่เป็นยุทธศาสตร์ปรับปรุงห่วงโซ่อาหารแบบ Farm to Fork Strategy เนี่ยก็คือว่าเอาตั้งแต่ปลูกเลยจนกระทั่งขนส่ง แพคเกจจิ้งไปจนกระทั่ง deliver ถึงโต๊ะอาหารเนี่ยคุณมีมาตรการที่มันกรีนไหมนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยแม้กระทั่งสัตว์ที่เลี้ยงแล้วมาเป็นอาหารเนี่ยคุณได้ดูแลสวัสดิภาพเขาหรือเปล่าซึ่งจริงๆบอกเลยว่าในสหภาพใน
อืม
EU เนี่ยเรื่องพวกนี้สำคัญมากแม้กระทั่งการเชือดนะคะเชือดสัตว์ อุตสาหกรรมปศุสัตว์ต่างๆที่จะออกมาเป็นเนื้อแปรรูปเนี่ยสัตว์ต้องไม่เครียดนะคะจะต้องมีวิธีการที่ดูแลเขาเปิดเพลงให้ฟังก่อนที่จะเชือดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะในขณะเดียวกันก็ต้องถูกหลักตามศาสนาด้วยอะไรด้วยคือมันจะมีรายละเอียดพอสมควรซึ่งถามว่าเขาดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคือตั้งแต่วัตถุดิบที่มาแปรรูปอย่างไรนะคะ
อืม อืม
deliver ส่งไปจนถึงโต๊ะอาหารเสิร์ฟเนี่ย มันจะต้องสามารถระบุได้แต่จริงๆแล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเพราะว่ามันจะไม่เห็นภาพมันแต่ถามว่าแล้วมันจะพิสูจน์ได้อย่างไรนะคะโดยเฉพาะเราที่เป็นผู้ส่งออกจากต่างประเทศ
ครับ
มันกลับมาเรื่องของการติดฉลากค่ะพี่
อืม
ก็คือว่า คือการให้ข้อมูลกับผู้บริโภคนั่นเองนะคะมันจะต้องมาเรื่องของฉลากแต่ถามว่าฉลากอย่างเดียวพอไหมมันไม่ใช่ว่าเอาฉลากอะไรติดก็ได้
ครับ
มันก็ต้องมีการรับรองนะคะมีการรับรองมีมาตรฐานที่สอดคล้องมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับ อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าถามว่ามาตรฐานหรือมาตรการที่เราใช้อยู่ในประเทศไทยพิวเชื่อว่ามีนะคะวันนี้ทุกคนก็ทำมีหลายกระทรวงทุกหน่วยงานหรือแม้กระทั่งเอกชนก็ทำอยู่แต่ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลหรือเปล่านะคะอันนี้เราก็ต้องมาดูกัน อีกอัน
อืม
ที่น่าสนใจคือเรื่องของการ ฟื้นฟูระบบนิเวศความหลากหลายทางชีวภาพอะค่ะอันนี้อย่างที่เรียนว่า EU เองเนี่ยไม่ได้ดูเฉพาะตัวเองอย่างสมมติเขาบอกว่า
ครับ
บ้านเขาดูแลป่าสินค้าที่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะต้องไม่มาจากป่าที่ ลักลอบตัดไม้นะคะถามว่าอันนี้อย่างในบ้านเราสมมติเรามีมาตรการพวกนี้เราก็บังคับใช้แต่ของ
อืม
EU ไม่ใช่เขาเป็นผู้ซื้อแต่เขาต้องการจะเช็คด้วยว่าผู้ขายเอาไม้มาจากไหนนะคะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณไปเอาไม้ถูกๆที่ไหนมาแล้วไม่มีประวัติที่มาไม่ได้เพราะเขาคิดว่าเขาอะจะต้องดูแลไม้ของโลกนี้ไม่ใช่ว่าดูเฉพาะในประเทศเขานะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ย
ครับ
มันจะมีตัวอย่างหลายอันเช่นเขาก็จะมีมาตรการออกมาว่าเขาจะไม่ซื้อ biofuel ซึ่งทำมาจากพืชเศรษฐกิจซึ่งพืชเศรษฐกิจยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นปาล์มน้ำมันอ้อยหรือข้าวโพดเนี่ยอย่างที่เราทราบว่าพืชเศรษฐกิจพวกนี้มันเป็นเหมือน
อ๋อ
cash crop ใช่ไหมคะคือเป็นพืชที่ปลูกแล้วก็หมุนเวียนเร็วๆเนี่ยจริงๆแล้วมันโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะมักจะมีการบุกรุกพื้นที่ป่าซึ่งตรงนี้เขาก็บอกเลยว่าถ้าเป็นพืชกลุ่มนี้เขาก็ไม่ซื้อเพราะว่าทำให้บุกรุกพื้นที่ป่าและระบบ
อ๋อมันเหมือนกันเป็นการทำลายทรัพยากร
ใช่ค่ะคือถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วทำไม EU จะมามีอำนาจเหนือประเทศอื่นหรือเปล่าแต่มาถามว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเขาก็ใช้มาตรการพวกนี้นะคะหรือว่ายกตัวอย่างเช่นกาแฟหรือน้ำตาลเองเนี่ยบางทีเราก็มันก็ดูเป็นพืชที่คนปลูกทั่วไปนะคะอย่าง EU เขาก็จะมีมาตรการอยู่ว่าถ้าเป็นกาแฟหรือน้ำตาลที่ขายในประเทศหรือขายในเขตของ EU เนี่ย คือพูดง่ายๆมันกลับมาที่ว่าเรารู้ได้ยังไงว่าไม่ได้บุกรุกพื้นที่ป่า มันก็มาถึงเรื่องการทำการรับรองการทำมาตรฐานการติดฉลากเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมีข้อมูลที่เพียงพอในการตัดสินใจนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจในขณะเดียวกันถามว่ามาดูเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ปลอดสารพิษนะคะถามว่า
อืม ครับ อืม
เขาก็จะมียุทธศาสตร์ออกมาชัดเจนมากเรื่องยุทธศาสตร์เคมีนะคะการใช้สารเคมีอย่างยั่งยืนคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วในกระบวนการผลิตทั้งสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมมันมีการใช้สารเคมีอยู่แล้วแต่ถามว่าจะทำยังไงที่จะลดการใช้สารเคมีแล้วใช้อย่างปลอดภัยนะคะ
ครับ
ให้มันเกิดการปล่อยก๊าซมีเทนอย่างในภาคพลังงานหรือภาคเกษตรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมีการปล่อยก๊าซมีเทนที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกค่อนข้างมากฉะนั้นเขาก็จะมีมาตรการออกมามากมายเลยว่า European Methane Strategy นะคะจะมีวิธีหรือมีแนวทางการลดยังไงอันนี้ในบ้านเขาฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเราดูภาพรวมปูพื้นทั้งหมดของ
อืม
EU แล้วเนี่ยโอ้เป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่าปฏิรูป
กว้าง
ทั้งภูมิภาคนะกว้างคือกระทบทุกมิติเลยนะคะ
ใช่ฮะคราวนี้อยากจะรู้เลยฮะว่าอย่างเงี้ยผลนโยบายตรงเนี้ยผลกระทบต่อประเทศไทยอ่ะยังไงฮะ
แค่เรา ค่ะ ค่ะจริงๆเราต้องบอกว่าประเทศไทยเองอะค่ะเราเนี่ยถามว่าเราส่งออกไปอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยก็เป็นประเทศทั้งส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมนะคะส่งออกอาหารนะคะเราส่งยานยนต์ส่งอะไรไปอย่างเงี้ยถามว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครทำอุตสาหกรรมยานยนต์ก็จะรู้เลยว่าการปล่อยของเสียจากท่อไอเสีย
อืม เห็นกลุ่มมีทำตัวอย่างสไลด์เนี่ยสรุปให้เห็นภาพด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
ยกตัวอย่างค่ะอย่างพวกแบบยานยนต์อย่างเงี้ยถามว่าในตลาดตอนนี้เราเห็นเทรนด์ในสหภาพยุโรปมานานแล้วว่าเป็นตลาดที่เป็นเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้าเป็นเรื่องของถามว่าแล้วถ้าเกิดเป็นเครื่องสันดาปเรื่องแบบเติมน้ำมันเบนซินดีเซลยังส่งได้ไหมส่งออกได้นะคะแต่ก็ต้องมีการปล่อยก๊าซ
ครับ อืม
ท่อไอเสียเนี่ยตามมาตรฐานเขา
ครับ
สมัยก่อนเราจะได้ยินแบบยูโร 4ตอนนี้น่าจะ5แล้วนะคะแล้วก็ไปสู่เทรนด์ของการเป็นไฟฟ้านะคะ
อืม นี่ก็คือตัวอย่างสไลด์ที่กลุ่มทำขึ้นมาให้เห็นภาพ
ใช่
นะ
ค่ะหรือว่าเราเองเราก็มีส่งพวกเฟอร์นิเจอร์คือถามว่าสินค้าจากไม้เนี่ยเยอะนะคะประเทศไทยก็จะส่งพวก
ครับ
Kitchenware Tableware สมมุติเป็น bowl ใส่สลัดที่ทำจากไม้หรือว่าอุปกรณ์ในครัวทั้งหลายที่เป็นทำจากไม้โต๊ะเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ค่ะมันก็ต้องมีฉลากหรือที่มาที่ไปนะคะว่าไม่ใช่ไม้ที่เอามาทำเนี่ยเป็นไม้ที่มาจากการแบบ ลักลอบตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้
ครับ
ก็เป็นอะไรที่น่าจะกระทบกับเราหรือว่าบางทีเรามองเรื่องมาตรการ CBAM อะค่ะที่เราพูดถึงเรื่องกลุ่มอุตสาหกรรมที่อาจจะปล่อย pollution เยอะจริงๆแล้วเราก็รู้ว่าสหภาพยุโรปเนี่ยอาจจะ target ประเทศที่ส่งออกพวกนี้เยอะๆนะคะก็ในเอเชียเนี่ยก็มีหลายประเทศแต่ถามว่าเราเองเนี่ยเราไม่ได้มีการเราไม่ได้อาจจะไม่มีเหล็กอุตสาหกรรมเหล็กต้นน้ำหรือเป็นผู้ส่งออกเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมหรืออะไรแบบเหมือนประเทศอื่นนะถามว่าเราเนี่ยเป็น user นะคะเป็นผู้ใช้คือในกระบวนการของเราที่เราส่งออกรถยนต์ก็ดีส่งออกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ดีเนี่ยต้องบอกว่า EU เนี่ยเขา target กลุ่มนี้เป็นเหมือนกับ pilot ก่อนว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นแบบเหล็กเส้นเหล็กแท่งอะไรพวกนี้คือกลุ่มแรกแต่จริงๆแล้วจะมีการขยาย product ออกไปอีกเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เช็คกับ supply chain เราให้ดีว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไงในอนาคตก็อาจจะมีความเสี่ยงว่าเจอภาษี CBAM ก็เป็นไปได้
อืม
ขณะเดียวกันถามว่าเวลาที่ บริษัทไทยเองเนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นนักลงทุนด้วยนะคะเราไม่ใช่เป็นผู้รับเป็นประเทศผู้รับการลงทุนอย่างเดียวเราออกไปข้างนอกด้วยถามว่าการที่คุณออกไปข้างนอกไปลงทุนในประเทศสมาชิก EU เนี่ยวันนี้ไม่ได้แปลว่าเรามี practice ยังไง business practice ยังไงในประเทศไทยแล้วเราไปทำ practice แบบเดียวกันที่ประเทศ สมาชิก EU ได้นะคะวันนี้ก็จะมีกฎ
ครับ
ออกมามากมายจะมีเรื่องของ due diligence นะคะมีเรื่องของ governance ของบริษัทนะคะว่าบริษัทจะต้องมีธรรมาภิบาลนะคะบริษัทจะต้องดูเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมคือพูดง่ายๆอย่างที่บอกว่าไม่ใช่เฉพาะภาครัฐไม่ใช่ action เฉพาะภาครัฐแน่นอน action ในการปรับตัวทั้งหมดกระทบเอกชนด้วยแล้วก็กระทบผู้บริโภคด้วยทั้งหมดคือพูดง่ายๆว่ากระทบทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
จริงๆแล้ว
จากที่เห็นเนี่ยมันเหมือนว่าไม่ใช่กระทบเฉพาะห่วงโซ่ในเรื่องการทำธุรกิจอย่างเดียวนะฮะในหมายถึงในการต้องปรับปรุงองค์กรตัวเองด้วยให้เหมือนกับว่าเกิดธรรมาภิบาลให้เหมือนกับเกิดความโปร่งใสเป็นที่ยอมรับ
อือฮึ
ต่อองค์กร
ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับต้องปรับจากข้างในออกมาข้างนอกแล้วจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาข้างในด้วย
ใช่ค่ะจริงๆเราต้องปรับตัวปรับใหม่หมดเลยแต่ถามว่าถ้าปรับตรงนี้เนี่ยเขาก็มองว่าการปรับสิ่งเหล่านี้เนี่ยแม้กระทั่งการทำธุรกิจเนี่ยมันต้องเป็นธุรกิจที่ก่อให้เกิดความเป็นธรรม
ครับ
แข่งขันก็ต้องเป็นธรรมนะคะคือมัน ถามว่าทำอย่างนี้เพื่ออะไรถามว่ามันต้องเกิดความยั่งยืนนะคะเพราะว่า
อืม
การทำธุรกิจที่มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามทำนองคองธรรมหรือว่าการทำธุรกิจที่ก่อให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วในยุโรปเองก็จะเหมือนกับเราคือผู้เล่นที่เป็น SME เองเนี่ยก็จะต้องมี room มีช่องให้เขาด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาดูเรื่องพวกนี้ก็คือเพื่อที่จะดูว่า มันก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่ดีจริงๆแล้วก็ทำให้เกิดความยั่งยืนคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้มันคือเรื่องของความยั่งยืนค่ะ
อืม เอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเอ European เนี่ย Green Deal เนี่ยจะบอกว่าเป็นวิกฤต หรือว่าจะเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นโอกาสของสำหรับคนไทยหรือประเทศไทยอ่ะอันนี้จะยังไงดีฮะ
จริงๆแล้วที่กลุ่มอะค่ะตอนที่เราดูเนี่ยเรามองว่าเป็นทั้งสองอย่างคือถามว่า
ครับ
มันเป็นวิกฤตเฉพาะหน้าเลยเพราะว่าเราโหข้างในสหภาพยุโรปเปลี่ยนเยอะมากนะคะแต่ถามว่า
อืม
เขาเปลี่ยนแต่เราไม่เปลี่ยนเนี่ยมันยากมากที่เราจะ โอเคเราไม่ส่งออกไปตลาดนี้แล้วเราย้ายตลาดมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะว่ากำลังจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะ EU นะคะดร.เด่นชัยที่มีนโยบายเหล่านี้วันนี้สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นนะคะคือผู้ซื้ออื่นๆหรือคู่ค้าอื่นๆของไทยก็เป็นเทรนด์เดียวกันแม้กระทั่งประเทศจีน
อืม
ซึ่งถามว่าถ้าประเทศไทยหรืออาเซียนที่อยู่ด้วยกันอยู่ในห่วงโซ่การผลิตเดียวกันยังไม่ได้ปรับตัวไปสู่เทรนด์แบบนี้เนี่ยอันนี้น่าจะยากและว่าเอ๊ะแล้วประเทศเราตอนหลังเราจะไปจับมือทำธุรกิจกับใครนะคะแต่ถามว่าทั้งหมดเนี่ยที่ทำแน่นอนมีเรื่องของต้นทุนแต่ถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าในมุมของรัฐเองเนี่ยจะต้องดูเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบมาตรฐานสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะทำให้เอกชนก่อให้เกิดการปรับตัวนะคะแต่ว่า
ครับ อืม อืม
เอกชนเองเนี่ยก็จะต้อง ดูเทรนด์เหล่านี้นะคะแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าจะต้องมีการ ดูรายละเอียดต่างๆเพราะมาตรการเนี่ยกำลังทยอยออกมาอาจจะยังไม่ได้ออกมา 100% เพราะว่าเมื่อ 62 เพิ่งคิดวันนี้ 65 นี่คือมาตรการกำลังทยอยออกมาเป็นร้อยๆมาตรการในแต่ละเรื่องนะคะซึ่งฉะนั้นเนี่ยเราถามว่าในภาพรวมเนี่ยอย่างที่บอกว่าใน EU เองเขามองเรื่องความยั่งยืนถามว่าเราเป็นผู้ซื้อที่อยู่ในห่วงโซ่เดียวกับ EU การลดสารเคมีก็ดีการทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นก็ดีเนี่ยจริงๆแล้วมันกลับมาที่ตัวเราเช่นกันปัญหา
อืม
ผู้ผลิตหรือว่าเกษตรกรเนี่ย พริ้วมองว่าทุกคนอยากจะบริโภคอาหารที่ดีเราปลูกของปลูกพืชผักผลไม้เนี่ยเราก็อยากจะลดการใช้สารเคมีเพื่อสุขภาพของคนที่ปลูกด้วยแล้วก็สุขภาพของคนที่รับประทานด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งทำสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยการลดใช้สารเคมีหรือการปนเปื้อนในกระบวนการต่างๆหรือการปรับเปลี่ยนไปสู่การใช้นวัตกรรมเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันน่าที่จะทำให้ประเทศดีขึ้นนะคะถ้าเกิดนโยบายตรงนี้มันชัดเจนเนี่ยมันย่อมดึงดูดการลงทุนที่เข้าสู่
อืม
BCG โมเดลซึ่งรัฐบาลก็โปรโมทอยู่
ครับผมคราวนี้อยากจะทราบว่าอย่างนี้เนี่ยฮะในกลุ่มเนี่ยมีข้อเสนอแนะอะไรไหมฮะในเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ความมั่นคงทางการเมืองและความมั่นคงทางสังคมฮะในเรื่องเกี่ยวกับEUROPEAN Green Deal ในพวกนี้ฮะ
ค่ะจริงๆแล้วเรามองว่า EUROPEAN Green Deal เนี่ยเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ของ EU ซึ่งชัดเจนมากเราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนโยบายต่างๆที่ชัดเจนของประเทศเนี่ยมันทำให้มันต้องขับเคลื่อนทั้งองคาพยพจริงๆบูรณาการนะคะภาครัฐภาคเอกชนทุกกระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือพูดง่ายๆว่าทุกภาคส่วนจะต้องมาร่วมนั่งกันแล้วแหละว่าซึ่งจริงๆตอนนี้คือก็อย่างทางสภาพัฒน์เองนะคะหรือว่าหลายๆกระทรวงรวมถึงกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยเราก็ดูเรื่องมิติพวกนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันกระทบกับหลายธุรกิจหลาย
อืม
sector มากซึ่งเชื่อเลยว่าแต่ละโจทย์ของแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างภาคเกษตรก็คงไม่เหมือนกับภาคอุตสาหกรรมหรือภาคอุตสาหกรรมกลุ่มพลังงานกลุ่มเหล็กก็คงไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยมันจะต้อง
ครับ อืม
tailor made ด้วยนะคะว่าในแต่ละภาคอุตสาหกรรมหรือภาคส่วนเนี่ยเขาจะมีวิธีการปรับตัวยังไงแต่จริงๆแล้วที่กลุ่มเองก็มองว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือเรื่องของข้อมูลการที่เราจะมาทำมาตรฐานหรือการที่เราจะมารู้ว่าวันนี้ประเทศไทยอยู่ตรงจุดไหนเนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องของการเก็บสถิติเอาข้อมูลมาดูว่าตรงไหนที่เรายังขาดอะไรที่เราต้องการสนับสนุนอาจจะเป็นเรื่องของสนับสนุนจากที่ ความร่วมมือกับต่างชาติหรืออะไรเงี้ยนะคะเราก็มองว่าเรื่องข้อมูลเนี่ยแหละมันจะเป็นโจทย์สำคัญที่จะทำให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าได้เพราะว่า
อืม
คล้ายๆเป็นการกำหนดนโยบายที่มาจากข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงนะคะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่า Green Deal เองเนี่ยเป็นวิกฤตแต่ก็ดูแล้วเนี่ยเป็นโมเดลที่ทุกคนกำลังขับเคลื่อนไม่ใช่เฉพาะ EU นะคะทั้งโลกเนี่ยไปในทิศทางนี้เพียงแต่ว่าความรวดเร็วในการปรับตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันต้นทุนแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนโยบายแต่ละประเทศความเร่งด่วนไม่เหมือนกันฉะนั้นถามว่ามันย้อนกลับมาว่าแล้ววันนี้ประเทศไทยเราอยู่ตรงไหน speed ที่เท่าไหร่นะคะแต่ต้องบอกว่าปีนี้ด้วยความที่เราเป็นเจ้าภาพการประชุม APEC ด้วยเนี่ยแล้วเราก็ชูธงในเรื่องของ Balance Connect Open เนี่ยนะคะ มันก็สอดคล้องกับเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะแล้วก็เป็นธีมที่ออกมารวมถึงการสนับสนุนการลงทุนของทาง BOI ก็ดีนะคะการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ส่งออกตอนนี้ก็ดีเนี่ยก็ไปในแนว green หมดนะคะเป็น BCG โมเดลจริงๆซึ่งแต่ถามว่าวันนี้สิ่งที่เราอยากเห็นว่าเราคงไม่ใช่เฉพาะในช่วงที่เราเป็นเจ้าภาพ
อืม
APEC ใช่ไหมคะเราคงต้องมองในลักษณะของระยะกลางและระยะยาวด้วยว่าสิ่งเหล่านี้มันจะยั่งยืนได้ยังไงแบบของ EU เพราะ EU อย่างที่เรียนตอนต้นเลยว่าไล่มาตั้งแต่รัฐธรรมนูญกฎหมายคือออกมาแบบเป็นแพ็กเกจใหญ่
อืม
นะคะ
เหมือนกับของเขาก็มีการแบบปรับโครงสร้างมีการบูรณาการจากที่ฟังดูเนี่ยที่กลุ่มเนี่ยก็คือเหมือนกับในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเศรษฐกิจภาคสังคมภาคการเมืองในเรื่องการออกกฎหมายหรืออะไรพวกเนี้ยก็คือทุกส่วนเนี่ยต้องตระหนักรู้แล้วก็มีการบูรณาการร่วมกันเพราะว่า
เรื่องเยอะ ใช่ ค่ะ บูรณาการกัน
คลื่น อันนี้จะเป็นคลื่นลูกใหญ่
ใช่ค่ะ
ที่จะทำให้เป็นโอกาสของประเทศไทยที่จะขายเนี่ยสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ราคาที่ดีขึ้น ใช่ไหมฮะ คราวนี้อยากจะให้ คุณพิวแพรช่วย ทิ้งท้ายในเรื่องเกี่ยวประโยชน์นะครับที่ประชาชนจะได้รับนะฮะ ใน EUROPEAN Green Deal ตรงนี้ฮะสักพอดีเวลาเนี่ยน้อยเหลือประมาณสัก1หรือ2นาทีเนี่ยอยากให้ช่วย
ค่ะ
กล่าวในเรื่องเกี่ยวกับภาพรวมโดยสรุปนะฮะสัก1 ถึง 2นาทีเนี่ยฮะ
ได้ค่ะจริงๆแล้วต้องเรียนว่าเรานะคะรวมถึงตัวพริ้วด้วยเนี่ยพริ้วมองว่าเราในฐานะที่เป็นผู้บริโภคนะคะเราเองก็ตระหนักรู้นะคะกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของประเทศอื่นซึ่งจะไปส่งผลกระทบกับเรายิ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะเป็นรายย่อยหรือรายใหญ่ก็ดีเนี่ยพริ้วคิดว่าทุกคนควรที่จะติดตามนะคะเทรนด์แนวโน้มต่างๆที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ามันกระทบกับธุรกิจของเรา กระทบกับความเป็นอยู่นะคะถ้าในฐานะที่เป็นผู้บริโภคหรือเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราถามว่ามันเป็นเทรนด์แล้วมันเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปในทิศทางนี้จริงๆเนี่ย มันคงไม่ใช่แค่การลดใช้ถุงขยะตอนไปช้อปปิ้งอะนะคะคือมันจะต้องมีหลายๆเรื่องที่เราต้องช่วยกันทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประหยัดก็ดีหรือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ดีผลิตภัณฑ์ที่รีไซเคิลได้หรือนำกลับมาใช้ได้นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนทุกภาคส่วนทุก unit ทุกคนจริงๆเนี่ยมีส่วนร่วมในกระบวนการเหล่านี้นะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่เรียนว่ามันจะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน นะคะซึ่งในหลายๆประเทศเนี่ยมันก็เริ่มจากปัจเจกอะค่ะที่เริ่มตระหนักรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงที่ตัวเองก่อนนะคะแล้วก็นำไปสู่ในภาพรวมค่ะ
ครับผมนะครับวันนี้ทางรายการขอขอบคุณนะครับคุณพิวแพรชุมนุมนะครับเนี่ย ท่านผู้อำนวยการสำนักเจรจาการค้าบริการและการลงทุนกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับในฐานะตัวแทนนะครับของกลุ่มนักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาตินะครับบมช.รุ่นที่ 14 นะครับมาคุยในเรื่องเกี่ยวโอกาสและความท้าทายแต่ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยนะครับวันนี้ทางรายการขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ